I
อืมไม่ไม่ทอดมัน
เออ
ทอดมัน แล้วก็ผัดปลาเหลือเมื่อกลางวัน กินได้แม่จะเอาข้าวใส่ตู้เย็น
หนู help แม่อ้อยนะนี่นะ
อืม
เนี่ยหนู help แม่อ้อยนะ make อันนี้
โอเค ข้าวใส่ตู้เย็น
น่าใส่หม้อตอนไหนจ้ะ
พรุ่งนี้แม่ต้องไปทำงานจ้ะ
ต้องไปทำงาน every Monday แล้วเหรอ
No maybe sometime sometime
เออหม้ออยากทำ more เออหม้ออยากทำ more อะไร
หม้อหุงแล้วก็ต้องตักออกจากหม้อเอาใส่หม้อไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะบูดใส่ตู้เย็นไว้แค่นั้นก็พอแล้วข้าว
ใส่ตู้เย็นข้าวมาทำอะไรกัน
น้ำนอน
อืม
อาบน้ำนอน
เออผมต้องทำอะไรกัน
อาบน้ำพับผ้า
โนพับผ้าอาบน้ำ
อืม
แปรงฟันนอน นอนไม่ได้เลยวัน these days นอนไม่ได้เลย
ไม่
จะรู้ยังไง ร้อน
แคนเบอรี่นะ
ร้อนเกินนอนไม่ได้
นอนเกินนอนไม่ได้
ชอบตอนที่มันหนาวอ่ะตอนที่มันหนาวหนูชอบตอนที่ room คนหนาวหนูชอบ That way I can turn on the fan.
ร้อนก็ไม่ต้องห่มผ้าดิ
No. อืม
โอ้ย
อืมเปิด fan and ห่มผ้า
เมื่อยซักเมื่อยแย่
cause หนูชอบที่ room มันหนาว
อือ
หนูชอบ room มันหนาวอ่ะ
กินไหม
No more บ้านเรา
ไม้ก็กินด้วยกันได้เป็นไร
No คอยกินไม่หมดหรอก
ไปเอามีดมามันกับพริกหน่อยฮะ อืม พริกเผ็ด
หนูเปิดหนูเปิดแฟนให้นอนอยู่ผมผ้ากับฉันชอบที่รูมของหนูหนาวมาก Yeah.
อืม นอนหนาวแล้วห่มผ้าเนี่ยนะ
Yeah.
โอเค good
Like sleeping outside
อืม
at Walden West.
อืม
Midnight เขาไม่เปิด heater นะ
อืม
อ๋อไม่ชอบ Walden West ไม่อยากจำไม่ได้เลย ไม่อยากจำได้
อืม
ลืมเอาวิตามินใน Walden West หนูไป sick เวอร์เลย Yeah.
ปลานี่ทำไมไม่กินอ่ะปลากินดิ
กินดิ
อร่อย ไม่หมด
Make you smart.
อืม
เนี่ย fish
อืม
ใช่
อืม
Make you smart.
นี่ก็ฟิต
Make you healthy. I should be eating more fish.
ทอดมันอร่อย อร่อยไหม
อืม กลัวนอนไม่ได้วันนี้
มา
ตื่น ten ตื่น at twelve นะ midnight
อืม
ยังยังไม่นอน until two a m ทำไมตื่นตอนไหนอ่ะ
แม่ก็ตื่น
หืม
เอาเวลก่อน แล้วก็นอนต่อแล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ตื่นใหม่
Listen to music อยู่ อร่อยปะ
ไป คนละอันอีกอัน
อืม
ทำไมอ่ะ
มีดอยู่ไหนอ่ะ
เอามาทำไมกินไปเลยไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านหนูกินไปหมดแล้วแม่กินอันเล็กอันเดียว
ชอบ อิ่มแล้ว
อืม อืม
อืม
งั้นเก็บไว้กินพรุ่งนี้
หนูไม่กินนะ
อืม
ไม่กินนะ For lunch ไม่กินนะ
อืม
กินอะไร for lunch อ่ะนี่เหรอ
ปาด
Bye.
ไม่รู้
นี่เหรอไม่เอา no no too much water too much ก้าง
ไม่มีก้าง
ทำไมหนูกินแล้วมันมีก้างอ่ะ
กินดูไม่มีก้าง
เพื่อนเพื่อนจะหลอกอะไรกันนั่นอะไร
ช่างเพื่อนไปเลย
กินไม่ได้เลยเขาแกเออหนูกินไม่ได้เลยงอนแล้วหนูก็แล้วมาแค่ให้หนูบอก You're dumb. It's fish.
บอกกี่ปลา
No, I can't บอกติปลาเขาจะรู้มีอันนั้นมีอะไรปะ
ไทยฟู้ด
เขารู้ทายมีอะไรปะ
รู้
ไปแล้วเหรอ
ยังอันนี้หนูจะกินอีกไหมไม่กินแม่เก็บนะเนี่ย
เอา
ใส่ตู้เย็นไว้เสียดายกินหมดนี่แหละ
หนูไม่กินน้ำ for lunch นะ
งั้นเดี๋ยวแม่กินเองเสียดายปลาทั้งนั้นเลยกินแต่ผักกันหมดเหลือปลาทิ้งโอ้
หนูไม่กินผักเลย <laughs> Only ไม่อ่อนเพราะเจี๊ยบกินผัก That's why next time Iกิน a lot of meat มันต้องเอา vegetable dish หนึ่งนะ
ไปไหมแม่จะเก็บเนี่ยอ่ะได้ไป
เอาอืม
ผักพอยัง
อืม what's the for this one? Oh
พอที่ฟังอ่ะ
my god. Crazy.
จะได้เก็บ
มาล้างจานเหรอ
ล้างจานก่อนพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องล้างเอออิ่ม
กลัวจะนอนไม่ได้ถ้าเกิดนอนไม่ได้ทำอะไรอ่ะถ้าเกิดนอนไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็นอนก็พยายามนอน
หนู try on it takes you three hours.
ฟังเพลงเดี๋ยวก็หลับ
ฟังเพลงหลับ Try นั้นเราไม่อ้อยบอกหนูเปิดเพลง
นอนไปนอนไปเดี๋ยวก็หลับเอง
นอนไปนอนไป นอนไปนอนไปเดี๋ยว hear weird stuff เนี่ยมันมัน every time หนูนอนมัน hear like like someone walking เลย I want to listen to music.
เออ ขอแคนเบอรี่แก้ว
Camera is good for you?
เย่ แม่ลืมล้างฝา ฝาติดไอ้นี่ไงเวลาทอดอะ
ทอดเหรอ
ล้างไป
ต้องล้างปะ
ล้างเดี๋ยวแช่น้ำแช่น้ำทิ้งไว้พวกนี้ล้าง
ไม่ล้างวันนี้อ่ะ
ล้างวันนี้ก็ได้ เยอะกว่าแม่จริง
รอพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มอนจะขี้เกียจ พรุ่งนี้ยาม vacuum
เยอะ
จิ๊บอยู่ vacuum ปะ
เยอะไปทำงานเช้าแบบพวกเนี้ย
วิดีโอของหนูทำมัน good ปะ
แม่ยังไม่ได้ดูเลยที่หนูถ่าย
อืม แม่มอม บอกให้มอนดูอะ บอกให้มอนดู กลัวสั่น มันไปมอนดูบทหัวปะเออมอนบอกหนู
มือนิ่งๆก็ไม่สั่น
เนี่ยโหดอย่างนี้เลยแค่มาอยู่ตรงนี้หนูโหดอย่างนี้เลยสอง hand เลยเออทำอันนี้ไป นั่นแหละ hand ของหนู shaking มาเลย spoon shaking เลย
โอ้
ถ้าเกิดมอบอกหนูห้ามสั่นหนูสั่น
บอกให้สั่น
หนูไม่สั่น
ยิ่งสั่นใหญ่เลย
ไม่รู้ว่าหมายถ้าเกิด physical like ห้ามทำ something หนูทำ ทำมานั่นหนูไม่ทำ
อ่ะ finish จ้ะ ข้าวด้วย อ่ะกินข้าวปลาหมดก่อนข้าวเหลือ
อืม
อืมคำใหญ่เลย
อืม อืม
อืมกินหมด
อืม อันนี้มาเสร็จทำอะไรอ่ะ
ไปอาบน้ำ เดี๋ยวไปอาบน้ำ หนูไปอาบน้ำพับผ้านอน โอเค bye bye
อื มพักผ้าก่อน
เออ bye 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 bye.